โอ้โห สงสัยจะไปกันใหญ่นะครับ ล่าสุดผู้นำฝ่ายค้านอีกหนึ่งคนของกัมพูชา ได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาคมโลก บังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อครอบครัวของฮุนเซน รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงอื่นๆ เนื่องจากพวกเขานั้นละเมิดสิทธิมนุษยชน และสร้างการเลือกตั้งที่ไม่เป็นความจริง ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าได้ยินเสียงนาแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องของประเทศกัมพูชาที่มันกำลังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ณปัจจุบันนี้ ต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้นะครับ มันมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา อยู่ดีๆทางฮุนเซนที่ปัจจุบันก็เป็นประธานสวของกัมพูชานะ แกได้ออกมากล่าวโทษกับทุกๆคนที่มีความเห็นต่างกับทางรัฐบาลนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางฮุนเซนแกอ้างว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ประชาชนชาวเขมรต้องแตกแยกกันเอง เขาอยากจะให้ชาวเขมรทุกคนเนี่ยรักกันเข้าไว้ และถ้าหากใครที่ไม่เห็นตรงกันกับรัฐบาล คนนั้นก็จะมีความผิด และในตอนนั้นเนี่ยก็ได้จับหัวหน้าฝ่ายค้านที่ดำเนินหน้าที่อยู่ในประเทศกัมพูชา เข้าสังเตไปคนหนึ่งด้วยนะ เพียงแต่หลังจากวันนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครที่โดนจับจากข้อหานี้อีกเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าใครที่ไม่เห็นตรงกันกับรัฐบาลก็จะโดนจับเข้าคุก ก็เลยไม่มีใครกล้าอีกต่อไป ทว่าการสั่งจับครั้งนี้มันจะบังคับใช้เฉพาะคนในกัมพูชาเท่านั้น ยังมีนักการเมืองของฝ่ายค้านอีกหลายๆคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ แล้วก็ดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับการเรียกร้องให้ระบบของนายฮุนเซนเนี่ยมันล่มสลายไป ซึ่งล่าสุดมันก็มีนายสมลังสี เขาเนี่ยปัจจุบันเป็นรักษาการประธานพรรคกู้ชาติกัมพูชานะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านแบบชั่วคราวนั่นแหละ เขาได้จัดงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนขึ้น ซึ่งก็จัดกันที่นอร์เวย์ แล้วก็มีการเชิญตัวแทนของหลายๆประเทศเข้ามาพูดคุยกัน แต่ในรายละเอียดเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่ามีประเทศอะไรบ้าง แต่คนที่เป็นหัวเรือในการจัดงานครั้งนี้ก็คือนายสมลังสีคนนี้นี่แหละ โดยนายสมลังสีนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้กัมพูชากำลังดิ่งลงเหวเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย กัมพูชาไม่เคยมีการเลือกตั้งที่แท้จริงมาเลยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นเวลายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วที่กัมพูชาถูกปกครองโดยครอบครัวครอบครัวเดียว ก็คือครอบครัวของนายฮุนเซน และพวกเขาก็กดขี่รวมถึงสังหารประชาชนชาวกัมพูชาไปหลายต่อหลายคน และจำกัดสิทธิเสรีภาพของคนกัมพูชาด้วยกันทั้งหมด เขามักจะอ้างว่าที่เขาทำทุกอย่างก็เพราะทำเพื่อคนกัมพูชา แต่สิ่งที่เขาทำมันคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนชาวกัมพูชาอย่างชัดเจน และณปัจจุบันเขาก็ได้โอนอำนาจให้กับลูกชายของเขาคือนายฮุนมาเนตเพื่อปกป้องมรดกของนายฮุนเซน ในตอนนี้เขาคุมทุกสิ่งทุกอย่างในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นประชาชน นักข่าวอิสระ นักวิจารณ์หรือแม้กระทั่งฝ่ายค้าน ถ้าใครมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเขาทุกคนก็จะถือว่ามีความผิด ในตอนนี้เขาจับนักโทษทางการเมืองที่ไม่ได้มีความผิดไปแล้วมากกว่า หกสิบ คน และยังมีการจับกุมฝ่ายค้านไปอีกจำนวนหนึ่ง แล้วถ้าใครที่ไม่สามารถจับกุมตัวได้ก็จะต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ ในตอนนี้กัมพูชาไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยเพียงลำพัง กัมพูชาต้องการการแทรกแซงจากประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อปกป้องและเสริมสร้างสถาบันประชาธิปไตย ปกครองเสรีภาพเสรีของชาวกัมพูชา ไม่ควรที่จะมีการบริจาคเงินให้กับประเทศกัมพูชาอีกต่อไป เพราะยังไงเงินที่ให้ไปก็ไม่ถึงประชาชนอยู่แล้ว และควรที่จะคว่ำบาตรต่อสมาชิกครอบครัวของนายฮุนเซน และบุคคลอื่นๆที่เป็นข้าราชการในระบบการปกครองชุดปัจจุบัน กัมพูชาไม่ควรที่จะได้รับเงินสนับสนุนจากต่างประเทศ เพราะพวกเขาเป็นประเทศที่มีแต่การทุจริต อย่างน้อยๆประชาคมโลกก็ควรที่จะคว่ำบาตรพวกเขาไปก่อน เพื่อที่จะเป็นการเรียกร้องให้พวกเขานั้นเคารพสิทธิมนุษยชน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล นายสมรังสีรักษาการผู้นำฝ่ายค้านแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ แน่นอนหลังจากที่มีการเรียกร้องออกมาแบบนี้ มันมีสื่อของกัมพูชาที่ชื่อว่า อาร์ เอฟ เอ ขแมร์ได้ตีข่าวลงเอาไว้ในทันที ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาตรงๆมันก็ถือเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรสำหรับคนเขมรนะ แต่เท่าที่นะหาข้อมูลดูเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าสื่อในกัมพูชาไม่มีสื่อไหนเลยที่ทำข่าวนี้นะครับ หลักๆก็จะไปทำข่าวไอ้เจ้าทูนเทล่ากำลังจะเป็นตัวแทนกัมพูชาขึ้นชกในรายการ เอ็ม เอ็ม เอ เสียมากกว่า คือในสื่อกัมพูชาเนี่ยเหมือนจะพยายามปิดข่าวเรื่องพวกนี้เหมือนกัน ไม่ให้คนในประเทศกัมพูชาได้ทราบถึงเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่ทางสื่อ อาร์ เอฟ เอ ขแมร์ได้มีการทำข่าวเอาไว้นะครับ พวกคนเขมรที่เขาทราบเรื่องนี้เนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่คือการแสดงออกที่ไร้ประโยชน์มากๆ แค่การแสดงมุมมองในเรื่องแย่ๆของนักการเมือง เขาไม่ได้ต้องการที่จะช่วยชาติอย่างแท้จริง เขาแค่ใส่ร้ายผู้นำของกัมพูชามันก็แค่นั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อ อาร์ เอฟ เอ ขแมร์เป็นสื่อที่ทรยศต่อประเทศชาติ พวกเขารับใช้ชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นเครื่องมือให้กับพรรคฝ่ายค้านเพื่อที่จะให้ร้ายกับผู้นำประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในตอนนี้ไม่สามารถเข้าประเทศได้ เขาก็ให้ร้ายกัมพูชาแบบนี้แหละ ลองสมเด็จฮุนเซนยอมให้เขากลับประเทศสิ เขาก็คงจะไม่ให้ร้ายกับกัมพูชาอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณสมรังสี คุณทำหน้าที่นักการเมืองเหมือนเด็ก คุณบอกให้ชาวต่างชาติลงโทษประเทศกัมพูชาประเทศบ้านเกิดของคุณเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีวิธีที่จะดีไปกว่าการให้ร้ายผู้นำของกัมพูชาแล้วใช่ไหม ทำได้ดีที่สุดคือการให้ร้ายผู้นำเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสื่อ อาร์ เอฟ เอ เขมรเป็นสำนักข่าวที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพวันๆมีแต่ข่าวที่จะทำลายเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราไม่ควรฟังเหตุผลของคนคนนี้ประเทศจะไม่มีวันก้าวหน้าเลยถ้าหากคุณยังทำแบบนี้อยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้โปรดลองบอกเรื่องดีๆที่คุณเคยทำให้ประเทศเขมรหน่อยนอกเหนือจากพยายามสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือข่าวปลอมทุกๆคนอย่าไปเชื่อผู้นำฝ่ายค้านและสื่อสื่อนี้ชอบเอาข่าวปลอมมาใส่หัวคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถูกแล้วที่คุณไม่สามารถที่จะเข้าประเทศของเราได้การที่คุณทำแบบนี้ในต่างประเทศมันไม่ได้ช่วยให้ประเทศกัมพูชาดีขึ้นแต่มันยังยิ่งทำลายให้กัมพูชายิ่งดูแย่ลง อ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับก็คือสรุป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเขมรเขาไม่เชื่อสิ่งที่ผู้นำฝ่ายค้านคนนี้เขาพูดนะครับก็ยังคงออกมาสนับสนุนสมเด็จฮุนเซนของพวกเขาอยู่เหมือนเช่นเดิมอืออ่าก็เกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับประเทศกัมพูชากันไปประมาณนี้กันละกันนะครับอยากจะบอกว่าในช่วงช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องเกาะติดกันแบบใกล้ชิดเลยนะครับเพราะถึงจะเป็นเรื่องราวของประเทศกัมพูชาแต่จริงๆเนี่ยมันส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับถ้าหากมันมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นที่กัมพูชาเนี่ยรับรองว่าคนกัมพูชาจะต้องมีการแห่แหนเข้ามาอยู่ที่ไทยจำนวนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการขุดคลองฟูนันเตโชเนี่ยในตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มต้นขุดในวันที่ห้าเดือนสิงหาคมแล้วนะครับซึ่งตามที่น่าหาข้อมูลดูเนี่ยรู้สึกว่าชาวกัมพูชาเขาจะไม่ค่อยพอพอใจกันสักเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าวันที่ห้ามันก็คือวันเกิดของฮุนเซนนั่นเองนะครับคือคนเขมรเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเอาวันเกิดของนายฮุนเซนมาเป็นวันเริ่มต้นขุดคลองฟูนันเตโชด้วยเนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยมันจะมีชาวกัมพูชาหลายต่อหลายครัวเรือนโดนไล่ที่ออกจากบริเวณที่จะขุดคลองนะครับรวมไปถึงประเทศข้างเคียงอย่างเวียดนามในตอนนี้ก็ยังคงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ให้กัมพูชาขุดคลองแห่งนี้ได้เพราะถ้าหากกัมพูชาขุดคลองสำเร็จเนี่ยรับรองว่าเส้นทางเดินน้ำมันจะเปลี่ยนนะครับและคนที่จะรับเคราะห์ก็คือเวียดนามอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก็ละกันสวัสดีและสวีดัสครับ